สวัสดีครับผมจอร์จ พรัญชัยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พรัญชัย
ไกลอยู่ที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมไฟนี้
ก็มีพี่ๆในค่ายหลายคนก็มีพี่เมฆพี่ดามพี่จอม
เราเพิ่งในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่จอด
ครับ อายุยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับแสนวลิตนะ
ครับ
เคยเจอกันมา
เคยครับ
กี่ครั้งละ
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งวันนั้นเป็นไง
เสมอครับ
เสมอกันมา เขามวยสไตล์ไหน
มวยฝีมือครับมวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้มาชูคนเดียวไหม
คนเดียวครับ
ไม่ชูคู่นะวันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับเอ้ยร้อยร้อยร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่ วันนั้นร้อยยี่สิบสามไม่ได้ต่อยร้อยยี่สิบสี่เนาะ
ครับ
และล่าสุดจอต่อยกับใครไป
ต่อยกับพี่ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ
ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ร้อยยี่สิบสี่เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
จุดเก้าครับ
จุดเก้านี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะ
ครับ
พร้อมมาชูคนเดียวแล้วนะ คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของจอร์จหลัก
หกสิบเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนเลยกันครับขายหมดกันทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยมาทำให้ดีครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค